เดี๋ยวกลางคืนจะไลฟ์ส่งไปให้ดู
เมื่อกี้อ่าบอกใครครับเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกเพื่อนกันคนที่จะมาด้วยไง
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเขาเปลี่ยนกระทันหันเพราะเขามีธุระลูกจะมารับไปหาหมอ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้มา ก็ได้เออใช่ไหมเขามีคนอื่นด้วยอ่ะแต่นี้เราคนเดียวนี่
ผมต่อ อ๋อ
ยังไงก็ได้ อยู่ที่ใจเราอ่ะจะไปไม่ไปนี่อยู่ที่
ครับผม อ๋อ ที่แรกอะนัดกับเพื่อนที่ชัยนาทไว้
ใช่ว่าจะมาเที่ยวการบอกเฮ้ยเพื่อน อ่า
อืม
น้องต้นข้าวมาแสดงที่เราขวัญ
ครับ
เออไปดูด้วยกันไหม
อ
เออแล้วแล้วเราจะได้ไปเที่ยวกาญจนบุรีกันสักครั้งหนึ่ง
ืม อืม
หัวอกอันเดียวกันคือแม่บ้านเขาเพิ่งเสีย
อ๋อ
ครับผมก็แม่บ้านก็เสียไปสามสิบปีแล้ว
ครับ
แต่ของเขาว่าเพิ่งเสียเขาก็อยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงา ลูกเต้าอยู่กรุงเทพหมด
อืม อ๋ออยู่คนเดียว
ครับก็เลยหัวอกอันเดียวกันว่าเฮ้ยไปเที่ยวเหอะ จะหลอกให้มาดูน้องต้นข้าวแล้วเดี๋ยวแกจะได้โดนน้องต้นข้าวตกมั่ง
อ๋อ
<laughs> เพราะปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันเลย
ฮะ
อ่านั่นแหละ บังเอิญเขาบอกลูกเขาโทรมาว่าจะพาไปหาหมอพรุ่งนี้โทรมาจากกรุงเทพ ก็เลยไม่ได้มา
อ๋อ ครับผม
ดีนะเขาโทรมาบอกก่อนถึงอ่างทองนะ
อ๋อลุงกลับรถแทบไม่ทัน
<laughs> เพราะถึงก่อนถึงอ่างทองนี่เรา
ฮะ
ถ้าเขาไม่โทรมาบอกเราก็ต้องเลยไปรับเขาใช่ไหม
เออ
นี่เราไม่ต้องเลยละ
เออเรามาถึงอ่างทอง
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายฟ้าบเข้าอ่างทองเลยทะลุมา
เออ
อ่า
สุพรรณบุรี
อ่าสุพรรณเข้าสุพรรณมา
อ๋อ
อ่างไอมา
อู่ทอง
อู่ทองเลย
อืม
ครับ
ทีแรกก็ อ่าจะไปรับที่ชัยนาท
ใช่
เออ
อ่าเพื่อที่จะดึงเข้ามาเป็นเพื่อน
จะดึงเขามาเป็นเพื่อน
เพราะในฐานะที่หัวอกอันเดียวกันที่
หนุ่มโสด
จากเคยจากเคยอยู่สองคนตายายนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งตอนนี้อยู่คนเดียวเหงาเป็น
เออ เหงา
เอ่อเป็นไก่เป็นโรคอยู่
<laughs>
<laughs> หงอย
อยู่บ้านก็เปิดแต่ทีวีน้องต้นข้าวดู
ใช่ตัวผมนะแต่เขาไม่รู้เขาชอบเปล่า
เออ เออไม่ค่อยได้เจอผู้คนหรอกก็อยู่แต่ในบ้าน
ใช่ ใช่ใช่
เออ เพราะว่า มันยังไงล่ะมัน ลูกก็ไม่ให้ไปไหนเป็นห่วงพ่อ
ใช่ ใช่
พ่อก็อยู่แต่ในบ้าน
อ่า
เอออาหารการกินก็ดูแลดีหรอก
ฉะนั้น ทางที่ดีอ่ะ
เออ
ที่ ที่ ไม่ให้เขาปฏิเสธ เวลาพ่อขอไปเนี่ยก็คือ การรักษาตัว ตอนเดินทางตอนออกมาอย่าให้มีเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เขาจะได้ไม่ห้ามเรา
อ๋อ
ขอโทษนะถ้าเกิดไปเฉียวไปชนอะไรเงี้ยเขาห้ามแน่เลยต่อไปเนี้ยพ่อแม่ไปเขายึดลูกกุญแจแบบ แบบลุงพลแน่
<laughs>
เอาจริงๆนะ
เออ
เขายึดแน่นอนเลยกันแล้วกัน
ยึดกุญแจแบบลุงพลเลย
เออแต่ผมเตรียมไว้แล้วกุญแจสำรองผมมี
อ๋อเออลุงก็วางแผนไว้เหมือนกัน
แผน
โอ้ลุงพลก็กุญแจสำรองถึงแกแกถึงมาได้นะ
เออ กุญแจ รถทุกรุ่นแหละเขาต้องมีกุญแจให้สองสองชุดใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ผมก็เก็บของผมไว้แล้วชุดหนึ่ง
โอ้ลุงพลมีตั้งสามชุดด้วยนะของลุงพล
แล้วก็ได้ใช้ เหรอของผมมีแค่สอง
เออเมียแกเอาไปแกก็ยังมีอีกนะ
แกไปปั๊มอีก
<laughs>
แกไปปั๊มแกอีก
เออ นั่นแหละเมียถึงบอกว่าอ่ะงั้นโอเคไปก็ไปแต่ให้กลับบ้านเขาว่าอย่างนั้นเมียก็ห้ามไม่อยู่ไง เออ
วันนี้พ่อมีโอกาสมาดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว ที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัด กาญจนบุรี มาคนเดียว
อ่ะอยู่กับลุงวิชิตครับ นะฮะ มาเวทีแรก ที่งาน สุพรรณบุรีเทกระจาด โอ้เขาบอกครั้งแรกที่เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในเวทีเดียวกัน
ครับ
มีฟอร์ลำวงมีสตริง มีลูกทุ่ง
อืม
เออ แต่ลุงลุงดูไม่เบื่อใช่ไหมน้องต้นข้าวนี่ดูเพลินเลยใช่ไหม
กี่กี่ร้อยเวทีก็ไม่เบื่อ
ไลฟ์สดนี่นะ
ครับ ทั้งไลฟ์สดทั้งเวทีจริงอ่ะ
อืม
เบื่อยากเพราะอะไรหรือเปล่าถึงเบื่อยากอ่ะ
ครับผม
เพราะน้องจะร้องเพลงอะไรมันเพราะจับจิตจับใจไปหมด
ครับผม
จะร้องแบบจริงจังหรือว่าจะร้องแบบอ่า ตู้เพลงอ่ะ
ครับ
ที่ร้องได้แค่นิดๆหน่อยๆ
ฮะ
มันสนุกสนาน
สนุกสนานเลย
อย่างยกตัวอย่างเมื่อคืนเนี่ย เพลงอะไรอีแจ้วอะไรน่ะ
อ๋อเพลง
เมืองสุพรรณน่ะ อีแจ๋วเมืองสุพรรณน่ะโคตรสนุกเลยอ่ะ
อ๋อ เพลงไก่จ๋าลุงก็ชอบใช่ไหม
โอไก่จ๋านี่ซึ้งมากเพราะอะไรรู้เปล่า
เมื่อคืนเนี่ยลุงลุง
เพราะว่าเขาแซวย่าเขากับกับปู่เขา
เขา ฮะ อ๋อเหรอ เหรอ
แต่ความลึกซึ้งเราไม่รู้นะว่าย่าเขาย่ากับปู่เขาเนี่ยเขาแยกกันหรือเปล่า
อ๋อ
แต่เขาแซว
อ๋อที่ไก่จ๋านะ
ใช่ก็ปู่เขาชื่อไก่ ไก่ก็คือพ่อตะกอบ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เอาลุงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าโอ้ยผมรู้อยู่เยอะ
ลุงเป็น Fc ตัวจริงนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็
อ๋อที่ร้องเพลงไก่จ๋า
ลูกชื่อก๊อฟ พ่อชื่อไก่
อ๋อ
แล้วอ่า อ่าแล้วก็ ก๊อฟไก่แล้วก็หนิงนี
อ๋อ
หนิงนั่นคือพี่สาวก๊อฟ ไปของจองกับ
อ๋อ
ย่านี
อ๋อหนิงนี่
อ่า
ไก่ก๊อฟ
ก๊อฟกับหนิงเนี่ยพี่กับน้อง
อ๋อ
หนิงเป็นพี่สาวก๊อฟ
อ๋อลุง
ลูกยานีทั้งคู่ลูกยานีทั้งคู่
อ๋อเหรอฮะลุง
ทั้งก๊อฟทั้งทั้งหนิง
ลุงรู้ว่าเขาเอ่อเนี่ยมีลูกกี่คนกี่คนด้วยย่านีเนี่ย
รู้สิรู้
<laughs>
แต่ไม่ได้ล้วงลึกถึงขนาดว่า
อ๋อ
ทำไมน้องต้นข้าว ถึงได้แซว ชอบแซวย่านีเรื่องปู่ไก่เนี่ย
ปู่ไก่
อ่าอันนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ละลาบละล้วงเขาแต่ใจลึกๆก็อยากรู้เหมือนกันเพราะ
<laughs>
เพราะ
ฮะ
เมื่อคืนนี้เขาถ่ายคลิป ปรากฏว่าปู่ไก่กับ ย่านีไปนั่งคู่กัน
เมื่อคืนเนี้ย
เออ
เอ้า
เมื่อเมื่อคืนหรือเมื่อไรที่เขาแก้บนนะ
เอ้าเหรอ
ที่เขาแก้บนลำนะ
อุ๊ยจะดีเหรอลุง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 ไปรู้ได้ไงเนี่ยลุงอยู่บ้านเนี่ย
เก้ารอบ เอ้าก็ไลฟ์สด
ผมยังไม่รู้เลย อ๋อดูไลฟ์สดอ๋อ
เออ แล้วน้ำตาไหลตอนไหนรู้ไหม
ทำไหนฮะ
ไก่จ้าแล้ว ปู่ไปจับมือหลานแล้วไม่ยอมละ
เหรอ
หลานบอกว่าจะร้องไห้ ป้าแจงก็เลยเอา กระดาษทิชชู่ไปซับ
อ๋อ
ให้
ให้หลาน
ให้หลาน
อืม
คือมันซึ้งนะ
อืม ลุงเห็นวิวินาทีที่ปู่นี่ไปจับหลานจับมือหลานเนี่ย
โอ้จับ จับแล้วไม่ยอมปล่อย
ครับ
หลานยื่นมามือเดียวเพราะอีกมือนึงต้องถือไม้
ครับผม
แต่ปู่ยื่นสองมือไปจับ มือหลาน
อ๋อ
แล้วไม่ยอมปล่อยและซึ้งไหมล่ะ
ฮะ เออ
เขามั่งเรามั่ง
ฮะ ปู่แท้ๆเลย
พูดแท้ๆเขามั่งเรามั่งเราก็รักหลานเราขนาดนี้แหละ
อืม อืม
นะ
ครับ
ถ้าหลานเราเป็นคนแบบว่ามีชื่อเสียง
ครับ
เป็นคนดีเป็นคนเนรกาเป็นคนอ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าไม่ลืมบุญคุณคนเนี่ยมันมันเป็นคนสุดยอดแล้วนะ
ครับผม
ปู่ก็ต้องปลื้มใจทุกคนปลื้มใจหมด
ฮะ
ใช่ป่ะ
อืม
ความรักมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
ผิดกายหลานคนที่ว่าไปเกเร อ่ามาอยู่กับล่องกับลอย
ครับ
รักเรารักเหมือนกันแต่
ครับผม
ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าหลานที่ ไม่เกเร หลานที่
อ๋อ
มีแต่ความดี
อืม
อันนั้นมันก็ คนละเรื่องแต่ถามว่ารักไหมรัก
อืมสุดยอดเลยครับลุงลุง เห็นเลยเนาะ
เห็น
ลุงติดตามมาลุงรู้เลย แฟนพันธุ์แท้นะฮะน้องต้นข้าวจริงๆเลยลุงเนี่ย
ดูทุกคืน
สุดยอดดูทุก <laughs>
ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาด
จากมี Fc คนหนึ่งอ่ะ
ยังไงครับลุง
ได้บอกกับ อ่าคุยกับ ไม่แน่ว่าใจว่าแอด แอดมะนาวหรือแอดอะไรบอกว่าหลานต้นข้าวอ่ะทำให้อ่าคนสวเสียคนหมด
อืม
แอดเขาก็ย้อนถามว่าเสียคนไง เอ้าก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนอ่ะ
เนี่ย
แทนที่เวลาเนี้ยจะเป็นเวลานอน แต่นอนไม่ได้ต้องมาหาน้องต้นข้าว
โอ้เออ
<laughs> ถ้าไม่มานอนไม่หลับ
ถ้าไม่มานอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนะ
เออโอ้สุดยอดเลยเออโอ้ลูกหลานเขาก็เป็นห่วง
ครับ
เออสุดยอดเลย